กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านศรีวิไลพี่น้องเอ้ยเนาะ เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็คือมีทางอ้ายคนหนึ่งเพิ่นแนะนำมาว่า มีอยู่ครอบครัวหนึ่งอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้นก็สิเซแบบนี้แหละเนาะ <coughs> แต่เพิ่นแนะนำมาว่าบ่แม่นเฮือนของเพิ่นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆว่า แบบว่ามาขออาศัยที่เขาอยู่หั้นนะพี่น้อง แต่ว่ารายละเอียดบ่เตียงก็ยังบ่ฮู้คือเก่าหั้นแหละ เพราะว่ายังบ่ได้ขึ้นไปถามเบิ่งเพิ่นเนาะหาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย ก็สิพาพี่พาน้อง ขึ้นไปถามเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง ที่ไปที่มาเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปถ่ายอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยังค้ำไว้บ่ยังมันล่มบ่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย เนาะ เซบ่แหละพี่น้อง เป็นค้ำไว้กระทึกอยู่ สบายดีเอ้ยสบายดี โดยสบายดี โอ้พากันเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่
ยังอยู่
เออโดย เดี๋ยวเด้อ โอ้ย เถียงบ่หรือเฮือนหรืออิหยังนี่
เฮือน
เฮือนบ่นี่
โดย
เออเดี๋ยวขออนุญาตหนีบไมค์นี่อย่ามา โอเค เอาลงเนาะก็ได้มือน่ะเดี๋ยวเมื่อย อันเจ้าชื่อหยังเนาะ
ชื่อแม่ศูนย์
แม่ศูนย์
โดย
ชื่อเจ้าน่ะบ่ชื่อศูนย์
โดย
อ๋อ ไปอีหล่าได้ซะ
ชื่อกุ้ง
ชื่อกุ้ง อันน่ะเป็นลูกชาวบ่นี่
โดย
อายุจักปีแล้วล่ะ
12
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้า
เข้ามหยัง
ม.1
ม.1 แล้ว
โดย
โดยอันครอบครัวจะมีจักคนเนาะ
มีห้า
โอ้ห้าคนใช้สายที่เหลือ
โดยอัน อยู่ใน
อันลูกหั้นใด
ลูกมันอยู่นำคน
อยู่นำคน
โดยอันเลี้ยงบ่ฮอดก็บ่หุมแล้วอยู่นำเขา ข้าวน้ำกินก็บ่มีเด้อยู่นำเขาอันนี้
ให้เพิ่นไปเลี้ยงบ่
โดย
โอ้ โดย อันเจ้าอายุจักปีเลย
40ปลายเลย
40ปลายเลย
โดย
อยู่แต่ว่าลูกอยู่นำเจ้าเจ้านี่สองคนนี้
แต่นั่นก็อยู่นำแม่แต่ว่าแม่เลี้ยงบ่นั่นเลยอยู่นำคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่อยเขาซื่อๆนั่นน่ะ ลูกแม่นั่น มีข้าวน้ำให้ลูกกินแล้วอยู่นำเขา
อืมๆๆอันนี้หม้องเจ้ามาอยู่มาเช่านี่เป็นของเจ้าเองบ่หรือของไผ
บ่แม่นของเขาของเขา
ของไผเอ่ย โอเคเนาะพี่น้องสรุปแล้วก็ เป็นพี่น้องกันคนรู้จักทั้งผัวเพิ่นเนาะ
โดย
โดยสิขออยู่นี่ เอาล่ะเอาขนมนี่
อัน
ถูกก่อนดูนบมือก่อนดู
ทุญากันลูกทุญาทุญาไปทุญา
นบมือดู ชื่อหยังอันนี้ชื่อหยังอันนี้
บิลลี่
บิลลี่
โดย
บิลลี่ โอ้ เข้าโรงเรียนแล้ว
ข่าวแล้ว
ป.หยังนี่ล่ะ
อยู่ห้องแนวบ้าน
โดย อายุจักปีอันนี้เอ้ย
คนน้อย3 ขวบ
บัดที่เหลือน่ะผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
ผู้ชายได้
บ่อันลูกเจ้าที่เหลือหั้นน่ะ
โดย
ผู้ชายเบิดบ่
ลูกแม่น่ะ3 คน
อ๋อสามคน
ผู้ชายคนหนึ่งอายผู้นี้
อ๋อโดย บัดนี้อัน น่ะสิ่งที่เป็นของเจ้าน่ะบ่ได้มีหยังเลยบ่
บ่มีหยัง แม่บ่มีหยังจักอย่างเลย
โดย บัดนี้อันเจ้าก็คนอยู่ในบ้านนี่บ่
แม่อยู่แม่นั่นมาอยู่น้ำพัวพัวก็คือว่าซี่และถูกยาก
บ้านเกิดเมืองนอนเจ้า อันเจ้าเป็นคนบ้านใดกับบ้านเกิดเจ้า
บ้านเกิดแม่อยู่ดงมะกอ
ดงมะโก้เมืองใดเมืองนี้บ่
โดย เมืองอาจสพังทอง
อ๋อ
เมืองจำพรแต่แข่ง สวรรณเขตนั่นแหละ
อ๋อเมืองจำพร
โดย
แต่มาอยู่นำผัวอยู่พี่ บัดอยู่พุ่นได้ใช่บ่มีบ่
บ่มี แม่พ่อแม่ก็บ่มีอยู่พุ่นนั้นบ่มีหยัง พ่อแม่ก็เสียเบิดแล้ว
โดย มาขออันน่ะอาศัยหม้องที่เขาอยู่นี่แต่เฮิงแล้วบ่นี่จักปีแล้ว
เฮิงแล้วขออยู่นี่เฮิงเติบแล้วได้ฉัน5-6 ปีเลย
แต่ก่อนสิมาอยู่นี่ไปอยู่ไสเอ้ย
อยู่นี่แหละ อยู่นี่
อยู่นี่เลย
โดย
ตั้งแต่เอาผัวมาหั้นใด
โดย
บัดทั้งผัวเจ้าก็บ่ได้มีหยังเลยบ่
บ่มี
อื
ทุกข์ยากเลยผัวก็บ่มีหยัง
ม อือๆๆๆ
ให้หน้าตะกร้าก็บ่มีข้าวน้ำกินก็บ่มีบัดยามมันนั่นก็ไปขอกินยามแลงนะ
ไปขอเอาข้าวมากินกะ
โดย
โอ้
ขอตอนเช้าก็มาได้มาแล้วก็กินแล้วก็เบิด
อือๆๆๆบัดตอนแลงซี้เด้ซะตอนนั้นน่ะ แบบยามแล้วข้าวใหม่นี่ก็พอมีกินอยู่บ่ข้าว
มีกินกับเอื้อน้องเขาให้แล้วไปซอยเขาเขาให้บละสอบสองสอบนี่แหละ
อ๋อ อืมโดย บัดนี้ก็ไปเฮ็ดดำไร่ดำนานำเพิ่นเนาะ
โดย
อืมโดย บัดนี้อันเจ้าของนาเพิ่นนี่เพิ่นอันหลายอยู่บ่นาเพิ่นฮอดพุ่นบ่
บ่น่าหลายคนเลยนะ
โดยแต่ว่าเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นบ่
บ่หน้าคนบ้านตัวนั้นหลายคนบ้าน
อ๋อ โดยโดยโดย
แต่แม่นี่ไปขอเฮ็ดนำคนในบ้านอันนี้แหละ
อ๋อมาขอเฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นให้จักสอบอะนะ
ทีนี่เพิ่นให้10ชอบ
เออ
กินจะหน่อยก็เบิดแล้วแหละก็ยามแลงก็แม่ก็ได้ไปขอไปขุดกบขุดเขียดแล้วก็ขอกิน
เออ โอ้10สอบก็10สอบข้าวเปลือกเนาะ
โดย
บัดไปซีก็มันก็ได้ด้ำ4-5สอบนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่กุ้มบัดนี้
แล้วก็ลูกก็เข้าโรงเรียนก็เงินคำเสียค่าเทอมก็บ่มีเลยแม่บ่มีหยัง
อืมๆโดย เสียเทื่อเท่าใดล่ะอันค่าเทอม
เทื่อละแสน
100,000 100,000นี่ต่อเทอมบ่หรือต่อเดือนหรือจั่งใด
ต่อเทอมเพิ่นเก็บ
เปิดเทอม
เทอมหนึ่ง
ค่าหั้นค่านี้เทื่อ 10เทื่อ20ก็เก็บ
โดย
เดือนหนึ่งนี่เสียประมาณเท่าใดเนาะ
ประมาณ
เซ็น
2-3 แสนพู้นแหละเก็บเทื่อละ10เทื่อละ20
เดือนหนึ่งหั้นใด
โดย
ป๊าดโธ่เก็บไปหยังคือได้กะโดแท้ เพิ่นบอกอยู่บ่ว่าเก็บไปหยัง
เก็บไปซื้ออุปกรณ์เพิ่นบอก
อุปกรณ์หยังอุปกรณ์การเรียนนี้
บ่ฮู้นำเพิ่น
โดย
เออ โดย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  เทื่อละ10เทื่อละ20เดือนหนึ่งหลายแสนพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ว่าเข้าครั้งแรกๆนี่เสีย100,000บ่
โดย
อ๋อบัดไปโรงร่ำโรงเรียนเดะซั้นอันน้องหล้าเฮ็ดแนวใดไปย่างไปบ่
ย่างไป
อยู่หม้องใดโรงเรียนพู้
พูดอยู่ชนโดย
ทางออกมาพู้ โอ้ โดพี่น้องเนาะก็ไกลอยู่พอสมควร อันนี้อันอยู่อันนี้นั่นเป็นเดินของเพิ่นไปสุดฮอดพู้นบ่
เดินคนในบ้าน
แม่นๆเดินเจ้าของเพิ่น
สุดฮอดพุ่น โดย
แกะกินโลดล่ะแกะกินโลดล่ะ <laughs> ให้ปันให้เอื้อยกินนำแหน่
ให้เอื้อยนี่ล่ะ
<laughs> พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
บ่ได้กินนะบ่มีของกินไปงัวก็บ่มีกิน
เป็นงัวก็บ่มี
โดย
โอ้ โดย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  อันนี้ก็เถียงอันสิว่าเถียงหรือว่าเรือนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ปลูกแต่เหิงแล้วบ่นี่
หึงแล้ว
จักปีแล้วเนาะ
10 ปลายปีแหละของเขาได้เขาปลูกเฮิงเลย
เขาปลูกบ่เฮาอันเจ้ามาอยู่ซื่อบ่
ไม่โดยมาขออยู่ซื่อ
แสดงว่าของเพิ่นมีอยู่แล้วนี่เนาะ มีของเก่าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเว้าง่ายคือเถียงเพิ่นนะแต่กี้เนาะ
โดย
แต่เจ้ามาขออยู่ซื่อ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ไล่หนีไล่หยังบ่
โยยามเพิ่นไล่เพิ่นก็ไล่แล้วเมื่อยามเพิ่นให้เพิ่นก็ไล่แหละ
เพิ่นเคยไล่อยู่บ่เอ่ย
เคยไล่แหละ
เพิ่นว่าแนวใดเนาะ
แต่แม่บ่มีอันเฮือนอยู่แม่ก็ซนอยู่นี่แหละ
เพิ่นว่าแนวใดเพิ่นไล่
เยอะเพิ่นก็ให้แล้วยามเพิ่นให้เพิ่นก็ว่าให้หนีแหละ แล้วก็แม่ก็ขออยู่อีกแม่ก็เฮ็ดดีนำหั้นแล้วแม่บ่มีจ้ะ
อืม อืม อืมเราบ่มีทางไปก็อดเอาเนาะ
โดย
เออโดยๆๆๆพี่น้องเอ้ย
คือบ้านแม่อาบน้ำอาบในก็คือเห็นนั่นแหละ อาบหันใช้หันเป็ดไก่เพิ่นลงขี้ใส่เหี่ยวใส่ก็อาบนั่นแหละ
อยู่หั้นบ่
โดย
น้ำนองฮะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย บัดน้ำกินเด้ซั้นเนาะ
น้ำกินแม่ไปขอเอาในบ้านน้ำก๊อกเขาแม่ไปขอเอา
แต่น้ำอาบน้ำนองนี้น้ำใช้อยู่นี่เนาะ
โดย โดย
บัดอันน่ะบัดน้ำเดือน4เดือน5มันก็บกอยู่บ่
บก
เราสิไปเอาไสบัดนี้
แม่ก็ไปหาบน้องตัวไม้ขอเอาอีก
อ๋อไปหาบน้ำนองไปไปซี้เนาะ
โดย
บัดฟืนไฟก็บ่ได้มีบ่
บ่แม่บ่มีหยังกลางคืนแม่ก็งมกินข้าวกินน้ำอยู่บ่มีไผ
อ๋อ
ค
โดยั
นว่าสิซื้อหม้อไผก็แม่ก็บ่มีเงินซื้อแม่ก็งมกินกลางคืนก็ได้
ลำบากอีหลีชีวิตก็เนาะ
โดย
อือๆๆๆ พี่น้องเอ้ย อันขอโทษเด้ออันเจ้ามีพี่น้องอยู่บ่เอ่ยพี่น้องเจ้าจักคนเนาะ
พี่น้องแม่นี่บ่
พี่น้องแท้ๆนั่นแหละอยู่ทางบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าหั้นน่ะ
มีผู้เดียว
อืม
คันแม่บ่มีพ่อบ่มี
เพิ่นพ่อแม่เจ้าน่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
โดยเสียเฮิงแล้วแม่นะ
อ๋อ แต่หึงแหละ
โดย และแม่ก็บ่ได้เมื่อพูนแม่บ่มีหยังเมื่อก็บ่มีบ่อนอยู่คือกันแม่ก็บ่ได้เมื่ออยู่นี่แหละ
อืม อืม อันนี้ก็อันผัวเจ้านี่เอามาเรือนบ่หรือว่าเจ้าตั้งมาอยู่ซื่อบ่
มาอยู่มาขอมาอยู่ซื่อๆแบบคันที่ว่ามาเฮือนก็บ่ได้มาอยู่พุ่นก็บ่มีอยู่พี่ก็บ่มีแล้วก็
อืม
มาขออยู่นี่มีบ่อนอยู่แล้วก็อยู่นี่เลย
อืมๆๆๆต่างคนต่างบ่มีก็เลยเจ้าก็เลยตัดสินใจมาอยู่บ้านพี่เนาะ
โดย
อืม โดยๆๆได้ลูกคนแรกผู้หญิงหรือผู้ชายนะแต่ว่า
ผู้ชาย
จักปีแล้วผู้ชายผู้นั้น
17
17ปีแล้ว
โดย
อ๋อแล้วก็ห่างกันเติบเนาะ
โดย
ผู้นี้12ผู้นี้จักปีนะเจ้า
3
3ปี
โดย
อืม ก็ห่างกันได้เติบอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าแสดงว่าเจ้า เอาผัวนี่ก็ได้10กว่าปีแล้วเนาะเกือบ 20ปีแล้วจ้ะ
โดย โดยโดย
โดย แต่ก็ พากันหาอยู่เนาะแต่มันบ่มีบ่หรือจั่งใด
โดย โดยหากะคันหาขุดกบขุดเขียดก็พอได้แต่ซื้อก็บ่กุ้มคันลูกไปโรงเรียนอีกก็บ่มีเงิน
อืม โดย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  อัน สิหาหยังยามแล้งนี่เนาะ
ยามแลงขุดกระปูงมหอยนี่แหละ
ไปแลกบ่
ไปขอไปแลกเอาไปขอในบ้าน
อืม
เขาให้ถ้วยหนึ่งมาม่ากิน ลางเทื่อก็เอาลูกแม่ก็วันชิ้นละแม่ไปลงไปขออยู่วัด
อืม
ข้าวกระแดงเนี่ยพอนั่นมัดทับๆแล้วก็แช่แล้วก็นึ่งกิน
อืม อืมอืมๆบัด
บางมื้อก็ต้ม
บัดผัวเจ้าไปอันเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังไปใช้ก็บ่ได้ผัวแม่น่ะเจ็บ
อื มเลาเป็นหยังนะเอ่ย
แล้วเจ็บแอวแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่ได้ไปกวดบ่มีเงินไปกวดบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
อืม อืม โดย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  เป็น ผัวก็เป็นหลายปีแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
2 ปีแล้วพอเป็นนะ
อืม โดย ครั้งแรกก็เพิ่นหันแรงอยู่บ่
ก็พอไปได้อยู่
อืม โดยโดยโดย
เพิ่นก็แก่แล้วเพิ่นก็บ่ได้แล้วบัดนี้
อายุจักปีเกาะเนาะ
พ่อนั้น50ปลายแล้วได้พ่อได้
อืม เพิ่นแก่กว่าเนาะ
โดย
อาโดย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  กินไหมล่ะขนมน่ะ อิ่มแล้วบ่ <laughs>
มาอย่ามาล่ะพอลูก
เออลูกกำลังสิใหญ่เนาะ
โดย
อา
แต่แม่บ่มีเงินส่งลูกนี่แหละ
โดยโดยโดย บัดอันหมอหล้าไปเข้าโรงเรียนนี่อยู่ใกล้บ่โรงเรียนเพิ่น
ก็บ่ในหันแหละ
ไปนำกันกับเอื้อยนี่บ่
โดย
อ๋อพากันย่างไปบ่
โดยย่างไปอุ้มไป
อื ม เจ้าไปส่งเพิ่นบ่หรือจั่งใด
ไปส่งก็ย่างไปนั่นแหละ
อืม
อย่าเฮ็ดตีนผึกพ่อลุง
อา
ไผสิดื้ออย่าดื้อ
นั่งจักเทื่อล่ะอย่าดื้อเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าน้าบ่าวสิซื้อมาให้กินหลายกว่านี้อีก
โดยค่ะ
อันอีหล่าไปโรงเรียนใช้เงินมื้อเท่าใดล่ะ หือซื้อมื้อหนึ่งน่ะซื้อกินหยังแหน่มีหยังแหน่โรงเรียน
บ่ได้ชื่อ
บ่มีแล้วบ่มีเงิน
อืม บัดข้าวน้ำได้ซะกินอยู่บ้านพี้บ่ไป
โดย
อืม บัดอันกินตอนเช้าแล้วก็ไปบัดเลิกแล้วก็มากินข้าวพี้บ่
โดย
อ๋อ แต่ว่ามีอยู่คนขายในโรงเรียนน่ะติ
มี
อืม โดยๆๆเพิ่นขายหยังแหน่ในโรงเรียน
เพิ่นขายขนมขายน้ำขายจาม
เออ แต่เราบ่มีก็ บ่ได้กินเนาะ เพิ่นขายแพงอยู่บ่เพิ่นขายอันเท่าใดน่ะ
อันละพันสองพันเพิ่นขาย
อืมอันละ1,000 2,000กีบโดยๆๆแต่ก็คืออันน่ะพ่อก็ถือว่า เลาป่วยแหน่เนาะพี่น้องเด้อแต่บ่ได้เคยไปกวดบ่แต่
โดย บ่
บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ
บ่ฮู้บ่มีเงินไปกวด
เออ โดยๆๆๆแล้วก็ย่าง ย่างไปหั้นไปนี่พอได้บ่หรือจั่งใด
ได้ก็แถวใกล้ๆ
แต่เฮ็ดยกหนักยกหนานี่บ่ได้เดะเนาะ
บ่ได้
อืม โดยๆๆๆ บัดนี้ก็คือมีแต่เจ้าหั้นแหละ บ่ หาหั้นหานี่เลี้ยงครอบครัวก็
แม่นแม่ไปหาขุดไปหาหยังได้แล้วแม่ก็ไปขอเขา
อา อา
เพิ่นก็ขายบัดบ่มีแล้วก็บ่มีเกลือเป็นนัวก็บ่ได้กินมื้อใดบ่มี
โอ้ เกลือแป้งนัวสิใช้ในครอบครัวนี่ก็ยังบ่มีนั่นเนาะ
โดย
เออ
ตำแจ่วก็ใช้แต่เกลือกับปลาแดกแล้วก็กิน
<chuckles> โดยๆๆๆๆ โอเคซะพี่น้องเอาเป็นว่าพอรู้เรื่องนี่เนาะ
โดย
แล้วก็เอาซะเราสิช่วยอันน่ะ เจ้าเบื้องต้นก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
พอได้เจ้าจักซื้อหยังนะเจ้าว่าอันน่ะ แป้งนัวใช่บ่
โดย
แป้งนัวก็คือชูรสเนาะพี่น้องเนาะภาษาไทยเพิ่นบ่มีอันน่ะ แป้งนัวใส่ของกบของกินหั้นแหละเนาะ มันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย <chuckles> อยู่ลาวเรามันต้องมีปลาแดกแป้งนัวเกลือ อือฮึ น้ำปูน้ำปลาก็บ่ได้ใช้ดอกเนาะ
บ่
อืมโดยๆ
ปลาแดกแม่ก็ยังบ่รอดแล้วนะสิกินน้ำปลาแม่ให้สิบ่มีหยังแหล้ว
ปลาแดกก็ยังบ่รอดแหละ <chuckles> อาซะอันเอื้อยอะเดี๋ยวเราสิช่วยเจ้า
ขอบใจเด้อ
เป็นเงินของ ผู้ใหญ่ใจดีเด้ออยู่ต่างประเทศพู้นแหละฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าส่ำนี้แหละ
สาธุ สาธุอย่างนี้ให้ร่ำให้รวยเด้อที่มันมาช่วยผู้ขาเด้อ
โดยๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเก็บไว้ซื้อแนวเจ้าอยากได้หั้นแหละ
แม่ก็เว้าบ่เป็นเด้ โดย
อยากใช้อยากจ่ายหยังก็เอาอันนี้ของอีหล่า50,000ล่ะไว้ไปใช้โรงเรียนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เก็บไว้
ให้ร่ำ
ใจเด้อ
เออ
ให้ร่ำให้รวยบ้างพอนะ
เออ
ให้เจ้าให้ร่ำให้รวยเด้อ
เออ โดยๆสาธุเนาะ ยอมใช้เด้อใช้ได้จักมื้อนี่50,000น่ะ
หลายมื้อเด้อ
ได้บ่ได้บ่4-5มื้อ
โดย
ได้
เก็บยอมไว้หั้นนะเฮ้ย ซื้อมื้อเล็กมื้อน้อยหั้นแหละซื้อสู่น้องกิน ซะมื้อนี้เราบ่กวนแล้วเด้อเดี๋ยวเราสิขอตัวเมือก่อนเด้อเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อ
โดย ขอบใจโดย
โดยๆอยู่ดีมีแรงบัดนี้เนาะ
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็ได้สอบถาม เรื่องราวของเลาก็ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <chuckles> เป็นบุคคลหนึ่งที่มาขออาศัยเถียงนาเพิ่นอยู่แล้วก็เป็นพี่น้องของทางผัวหั้นแหละคันเว้าง่ายๆ คนรู้จักกันเนาะเพิ่นว่า แล้วบัดนี้ แล้วก็เป็นคนอยู่หมู่บ้านอื่นแล้วก็ ทางลาวก็บ่มีหยังหั้นนะพี่น้องแล้วก็มาขออาศัย คนอยู่ในบ้านทางผัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะผัวก็บ่มีเมียก็บ่มีบัดพ่อแม่เลาก็ตายหั้นนะพี่น้องเป็นลูกกำพร้าตั้งแต่แต่กี้ก็พี่น้องเอ้ยเลาก็บ่ได้มีหยัง ก็เลยมาขออาศัยเถียงเขาอยู่นี้พี่น้องตั้งแต่ ยังลูกยังน้อยๆพู้นแหละเนาะบัดนี้ก็ลูกก็ตนใหญ่ก็ให้เขาไปเลี้ยงนำแหน่เลาก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อยู่นำเลานี่สองคนตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่เตียงถามคนในบ้านรอบๆข้างก็เพิ่นก็มาทุกข์อีหลียากอีหลีเลาบ่มีหยังอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวเอื้อยเลาพี่น้องเอ้ยลูกก็เข้าโรงเรียนคนหนึ่งม.1คนหนึ่งอนุบาลพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ย่างไปโรงเรียนก็พู้นแหละพี่น้องเอ้ยข้ามป่าไปพู้นแหละ เราก็อยู่ในกลางโคกกลางขนุงพี่เนาะนี่ก็บ่ เพราะมันเป็นเถียงนาของเขาพี่น้องมันบ่แม่นเรือนเนาะ มันก็เลยอัน ไกลแหน่ไปโรงเรียนก็พี่น้อง เงินสิซื้ออันน่ะปลาแดกแป้งนัวกินก็ยังบ่มีพี่น้อง ทุกข์ก็ทุกข์อีหลีเนาะ อันผัวก็ บ่เตียงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเลานอนอยู่ทางในพู้นน่ะพี่น้อง เจ็บแอวแบบว่าลุกบ่ได้เลยนะพี่น้องแบบย่างก็องโกะองโกะเนาะ ก็บ่มีเงินไปกวดก็บ่รู้ว่าเป็นหยังอีกซ้ำนะพี่น้องเนาะสาเหตุก็ได้ <sighs> ก็ถือว่า เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ยากจนและก็ขัดสน นั่นแหละข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงเนาะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตร่ำรวยเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเนาะ